สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ ผัดหมูสามชั้นครับ นี่ครับ แซ่บ ผัดหมูสามชั้น แซ่บๆครับพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย แจ่วนำ ไข่เค็มนำครับ บักแข้ง หรือบักเขือพวงนำครับ นี่ก็น้ำพริก แซ่บพี่น้อง